สวัสดีจ้าพี่น้องมอื่อเดืจนสี้ยผ้ามากินตำปลานะจ๊ะตำป่ามีหัวอหอยมีหน่อไม้มีกุง้งมีสตอมีผักดองนะจ๊ะเนาะกิ้นใส่ไว้นีมหมีหมดเลยแต่ว่าบ่ามีบ่มีฉะอ่าบ่ามีอย่างก็ทั่วงอกนี่ไงมากินกันเลยจ้าก่อนกินกิน,กนฝากกดไนค์กดแชร์ช่อง จินพาแสแซบเด้อค่ะไม่ทั้งเพจแล้วกับยูทูบเนาะค่ะเนาะก็็เปนกําลังใจเห็ดจินช่องน้นอยเนเด้อค่ะมากินกันเลยจ้าผักก็มีผักบุ้งอ้ยผักบุ้งไมพี่น้องกวางตุง้งนอ้มาทับกันดวยกวางตุง้งกวางตุง้งชะอมยอดชะอมงามๆม,มันสิม,มีแคบหมูกากไก่กองอยู่พี่พน้องพี่แบลจินเทศใส่คุ่นไหม,มากินน้ำกันเลยค่ะอืม กากไก่อร่อยว่ะเลยนี่หัวหอยหัวหอยเฉลยเออหัวหอยนะแล้วก็มีหน่อไม้จ้ะหน่อไม้ขนมเ้นมันพันกันเนาะอื้อจะอม ทั่ยงกะไก่ทั้งแคบหมูจ้ะเนี่ยมากินกันเลยจ้าอืมนัวมากเลยมือนนี่ใส่ทุกอย่างเลยตำปลาทั้งกุ้งทั้งหอยทั้งผักดองทั้งบักเขือเหลืองทั้งหน่อไม้ไมีทุกอย่างเลยจ้ะเนี่ย Sốt nám Sốt nám mày chứ Hạp mù cọp cọp Chà ôm Chính đến áo tay nhỏ mang กันที่สุดแล้ เมื่อไรมไม่จะตอ้อนะหนาเส้นะนะเนาะสีสันสวยงามอืมร่าไห आगुम कमी เนาะไม oh my. กากหมูมันดีเสตาเลยพี่น้อง 弄完。No, Một hoài coi ngon mày Oh, it โอ้ยตำป่าจินเนาะจันเนาะถาดบักง่ายเลยนัวๆเลยน้ำปลารานัวๆแล้วจะเนี่ยไปแล้วคะ่ะอิ่มลวจ้าสำหรับคลิปกินตำป่าเน้ะจันเนาะก่อนไปจินกบฝากกดไลค์กดแชร์ช่องจินพาแซบนเด้อคะ่ะไม่ทั้งเพจหล้วกับยูทูบแล้ค่ะเนาะเพจพี่นอ้องกังใดก็ขอบคุณห,หลายๆคะ่ะพอกันคลิปพอกันใหม่คลิปหน้าจา้าไปแล้วคะ่ะ